วันนี้เราจะแนะนำเครื่องมือที่จะเผยความลับของร่างกายนะครับแต่ความลับเรื่องอาหารขยะทำลายสุขภาพนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ครับเราก็เลยตัดสินใจไปซุ่มที่ร้านอาหารจานด่วนร้านหนึ่งแล้วก็ซ่อนกล้องเอาไว้ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะออกไปทำภารกิจเพื่อ The Doctors เลยนะครับ ผมบอกคนอื่นเสมอว่าผมสอนให้เขาทานอย่างสุขภาพดีได้โดยที่ไม่ต้องสูญเสียรสชาติที่ถูกปากไปได้ผมเลยตัดสินใจมาที่นี่เพื่อดูว่าผมจะโน้มน้าวให้เขาเลือกทางสุขภาพได้ไหมช่วยส่งใจเชียร์ผมด้วยนะครับมาคอยดูกัน จะรับอะไรดีครับ
ขออาหารชุด8จ้า
รับเป็น chili cheeseburger เฟรนช์ฟรายแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ
เครื่องดื่มขอแบบใหญ่พิเศษนะ
แน่ใจนะครับว่าต้องการแบบใหญ่พิเศษรู้ไหมว่าน้ำตาลมากแค่ไหน
ฉัน ไม่สนหรอกขอแก้วใหญ่พิเศษก็พอ
ถ้าผมจะขอเวลาสักเดี๋ยวเพื่อพูดถึงอาหารชุด T Special จะได้ไหมครับเป็นไก่ย่างวางบนผักกาดหอมมีแตงกวาแครอทหอมใหญ่และที่สำคัญมีแคลอรี่แค่460ถ้าได้ลองทานรับรองจะติดใจครับ
ขอชีสเบอร์เกอร์เหมือนเดิมค่ะ
โอเค
คือว่าถ้าลองคิดดีๆชีสเบอร์เกอร์มันก็เหมือนสลัดนะ
จะทำไงได้ล่ะครับ
สวัสดีครับ
จะรับอะไรดีครับ
ขอชุดหนึ่งไม่เอามะเขือเทศผักกาดหอมและหอมใหญ่ เป็นเครื่องดื่มแก้วใหญ่หรือว่าเล็กครับที่ขายอ่ะ
เครื่องดื่มเป็นขนาดใหญ่ปกติครับแต่ว่าผมอยากจะนำเสนอทางเลือกสุขภาพให้กับคุณนะครับ
ครับ อืม
เอาล่ะผมจะให้คุณชมอะไรที่น่าตกใจนี่คืออะไรคุณรู้ไหม
ฮะ น่าจะเป็นหัวใจนะหัวใจอ่ะ
หัวใจนี่ใหญ่กว่าหัวใจธรรมดา3เท่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนคุณก็คือคุณอาจจะเป็นโรคหัวใจได้ตอนอายุ20กว่าๆนะ
อ่าฮะ
ขอถามคำถามสักข้อนะครับคุณอยากจะทานชิลลี่ชีสเบอร์เกอร์อีกไหมหลังจากเห็นนี่แล้วอ่ะ คิดว่าไม่นะ รู้สึกเหมือนกำลัง ทำสงครามที่ไม่ว่ายังไงก็แพ้แน่ๆนะครับ รับอะไรดีครับ
ฉันขออาหารชุดห้า สลัดทาโก้นะคะ
นั่นมัน 1,500 แคลอรี่เลยนะครับ
พูดเล่นหรือเปล่าคะ
จริงครับแล้วก็ยังมีโซเดียมอีก 2,500 มิลลิกรัมด้วยนะครับผมอาจจะต้องตรวจความดันเลือดคุณถ้าคุณจะสั่งทาโก้สลัดวันนี้ไม่มีนัดไปหาหมอใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ <laughs> ไม่แน่นอนค่ะเล่นตลกอะไรนี่
ความดันคุณคือ 118 ต่อ 78 ครับ
มันดีไหมคะ
ดีมากเลยครับแต่ถ้าไม่ระวังแล้วก็สั่งสลัดที่มีแคลอรี่ค่อนข้างสูงมันก็จะทำให้สุขภาพไม่ค่อยดีอย่างที่อยากให้เป็นคุณคิดว่าไงบ้างล่ะครับ
อืม ว้า
ฮะ
โอเคค่ะ
จะเปลี่ยนเป็นสลัดไก่ไหม
เปลี่ยนค่ะ
ชนะแล้วครับหนึ่งวันของผมที่ร้านอาหารจานด่วนจบลงแล้วมันเริ่มต้นไม่ค่อยดีนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปลูกค้าก็เริ่มที่จะเลือกทางสุขภาพขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมกันขอบคุณครับ
ดร.ทราวิทคุณพบสิ่งที่เหมาะกับตัวเองแล้วล่ะครับวันนี้
โอ้ ใช่แล้ว ใช่เลย
วันนั้นมันร้อนมากด้วยอะนะ
คุณเข้ากับชุดนั้นมากเลย
อันนี้ด็อกเตอร์
ดูสิ
พระเจ้าคุณน่ารัก
ใช่
<laughs> เห็น
มาก
ใช่
ไหม
เลยอ่ะ
คำว่าน่ารักเหมาะมากค่ะ
คุณจะไม่มีวันได้เห็นผมใส่ฟอร์มแบบนั้นอีกแน่ๆบอกไว้ก่อน วันนั้นน่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าคิมคุณเป็นลูกค้ารายแรกๆของผมเลยนะ
อือฮึโอเคค่ะ
คุณหัวเราะผมใหญ่เลยอะตอนนั้นตอนที่ผมพยายามจะให้คุณสั่งอย่างอื่นแทนคุณยังบอกได้ว่าชีสเบอร์เกอร์มันก็เหมือนสลัดอะนะ
ใช่ค่ะชีสเบอร์เกอร์เหมือนสลัดเพราะในนั้นมีผักกาดหอมมีมะเขือเทศ แตงกวาดองแล้วก็บางครั้งก็มี Thousand Island เป็นน้ำสลัดด้วยนะโอ้แย่จังเลยฉัน
โอ้ว้าว
ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
ต้องปรบมือให้ความคิดคุณเลยนะเนี่ย
แต่มันคือสลัดที่มีโรคหัวใจติดมาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณเป็นสลัด
จิม
ใช่
พิเศษเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะดร
อ่าฮะ
ใช่ครับแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือวิธีการคิดของคุณนั่นเองนะ
เซีย
อ่าฮะ
ครับตอนนั้นผมเปลี่ยนใจคุณไม่ได้เลยตอนนี้ผมจะโน้มน้าวคุณให้ได้คอยดูสิ
ลองเลยครับ
คุณพร้อมที่จะฟังผมอธิบายไหมครับคือเราไม่ต้องเลิกทานเบอร์เกอร์หรอกนะครับแต่เราทำให้มันเป็นเหมือนสลัดมากขึ้นได้ด้วยนะครับ
จะใส่เนื้อไปในสลัดได้ไหมคะ
เพราะว่าเบอร์เกอร์ที่คุณกินไม่เหมือนสลัดสักนิดเลยอ่ะ
เวลด้าแค่บอกว่าใช่
เออ เขาพยายามที่จะบอกว่าคุณทานเบอร์เกอร์แบบสุขภาพดีได้ด้วย
นี่คือเบอร์เกอร์ที่คุณสั่งนะครับขนมปังขัดขาวเฟรนช์ฟราย
อ่าค่ะ อ่าฮะ
แค่นี้ก็1,000แคลอรี่แล้วครับแล้วยังมีโซเดียมอีก 1,700 มิลลิกรัมไขมันอิ่มตัว13
อือฮึ
กรัมนี่ยังไม่รวมเครื่องดื่มด้วยนะ
อืมว้าว อือฮะ
เครื่องดื่มถ้าใหญ่พิเศษก็จะมีแคลอรี่มากถึง500เลยด้วยนะครับ
อือฮึ ค่ะแต่ไขมันก็คือสิ่งที่ทำให้เบอร์เกอร์อร่อยเธอเข้าใจแล้วค่ะเธอเข้าใจแล้ว
<laughs>
แต่ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับ
แต่ว่ามันก็มีไขมันที่ดีนะคะ
ผมจะแนะนำวิธีในการทานเบอร์เกอร์แบบอร่อยให้คุณ
โอเค
และก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเพราะผมเขียนหนังสือไว้ชื่อ
โอเค
The Lean Belly Prescription ผมไม่อยากให้ทุกคนทานอาหารที่ไม่ชอบนี่มันเบอร์เกอร์เนื้อบดบนขนมปังธัญพืชมีผักขม มีมะเขือเทศนะครับและนี่ก็คือมันฝรั่งหวานอบทอด เบอร์เกอร์นี่มีอยู่แค่329แคลอรี่นะครับอันนี้มีโซเดียมน้อยกว่าอันนี้ถึง3เท่าเลยนะครับแล้วก็มีไขมันอิ่มตัวแค่3กรัม ซึ่งถ้าคุณสร้างสรรค์หน่อยคุณก็จะได้อาหารที่ดีนะครับนี่คือสลัดจากร้านและก็ไม่ใช่สลัดจานด่วนที่ดีต่อสุขภาพผักกาดหอมก็ไม่สดเลยด้วยซ้ำไม่มีอะไรในนี้ที่ผมอยากจะกินเลยนะครับบอกตรงๆ นะผมจะให้คุณดูนะครับนี่ต่างหากละครับสลัดที่ผมต้องการต้องแบบนี้ผักสีเขียวเข้มมีผักเยอะกว่ามีโปรตีนจากไก่ย่างน้ำสลัดก็ทำมาจากน้ำมันมะกอกซึ่งมันดีต่อหัวใจด้วยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งประเด็นของมันก็คือมันต้องใช้ความพยายามครับคิมมันอร่อยก็จริงแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าเพื่อสุขภาพในระยะยาวคิดสัก3นาทีก่อนจะสั่งอาหารทานเพราะถ้าคุณสั่งโดยไม่คิดก็เท่ากับแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันจะได้กินเลยด้วยซ้ำผมอยากจะให้คุณดูบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนใจคุณก็ได้นะครับเพราะว่าอาหารเหล่านี้นี่คือที่มีขายอยู่ในร้านนะครับ
อือฮึ
เอาสลัดออกไป พระเจ้าเฉลี่ยแล้วมันมีแคลอรี่มากกว่าที่คนเราควรจะกินใน1วันอีกนะครับ
อือฮึ
ใช่แล้วคุณกินมันหมดในมื้อเดียวอ่ะ
มีโซเดียมมากกว่าที่คนบริโภคใน1วัน1เท่าครึ่งเลยทีเดียวแต่มันไม่มีความหมายกับคุณเลยใช่ไหมครับคิมเพราะว่าตัวเลขเหล่านั้นเนี่ย
ว้าว
มันยังไม่สามารถจะจูงใจคุณได้ใช่ไหม
ค่ะยังไม่ค่อย
ยังไม่สักนิดเลยเหรอคะสักนิดนึงอะค่ะแต่ประเด็นก็คือคุณไม่ได้ทานบ่อยใช่หรือเปล่าคะใช่ไหม
ถ้าคุณทานเบคอนชีสเบอร์เกอร์ทุกวันอย่างที่เรามีนี้นะครับดร.ออดอนผมจะยกอันนี้แต่คิดว่าคุณต้องช่วยผมหน่อยนะ
ว้าว
ว้าว
ดีจังเลยที่
โอ้
โซเดียมหลายล้านมิลลิกรัมใน1ปีครับ
ว้าว
นี่อาจดูไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่ผมจะให้คุณดูบนกำแพงวิเศษนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างคุณอาจจะจำได้เมื่อปีที่แล้วผมเข้าร่วมโครงการสุขภาพแย่ในเวลาแค่5วันน้ำหนักผมขึ้น8ปอนด์ครับใน5วันผมกลายเป็นความดันเพราะว่าความดันเลือดสูงและผมไม่อยากจะรู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในร่างกายของผมนะครับทุกคนฟังให้ดีนะครับนี่คือสิ่งที่คุณทำกับตัวเองครับผมทำได้ใน5วันผมรู้สึกแย่มากๆเลยด้วยน้ำหนักขึ้นเอาร่างกายตัวเองไปเสี่ยงแล้วก็ไม่คุ้มเอาซะเลยครับและคุณรู้อะไรไหมครับผมไม่มีวันทำแบบนั้นอีกแน่ครับแล้วทำไมผมถึงทำเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะพิสูจน์ไงเมื่อคุณทานอาหารพวกนี้นะครับมันจะทำให้เกิดการเสพติดในสมองและก็ท้ายที่สุดที่คุณจะได้ก็คือน้ำหนักเพิ่มนั่นเองเชื่องช้าแล้วก็ยังรู้สึกแย่ต่อตัวเองอีกด้วยนี่คือผมเองครับเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมกินอาหารขยะเหรอง่ายมากเลยครับสารอาหารที่เข้าไปในท้องคุณไงผมจะวงกลมสารอาหารบางตัวที่ผมเรียกว่าสารเพชฌฆาตนะครับ นี่ครับนี่คือโมเลกุลของไขมันนี่โมเลกุลของน้ำตาลขัดสีดูไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่ว่านี่แหละครับเรื่องใหญ่เพราะว่าเมื่อพวกนี้ลงไปในท้องของคุณสิ่งดีๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นแหละครับเชื่อหรือไม่ครับนั่นคือโดปามีนในสมองมันจะหลั่งออกมาครับโดปามีนและเซโรโทนินจะวิ่งพล่านไปหมดเลยล่ะคุณจะรู้สึกดีโอ้พระเจ้าอร่อยสุดยอดเลยใช่ไหมครับในช่วง 2-3 นาทีแรกแต่ว่าสิ่งที่จะตามมามันไม่ดีนะสิครับเพราะว่าตับอ่อนจะหลั่งอินซูลินออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อจัดการกับน้ำตาลส่วนเกินที่มาจากของทอดนะครับขนมปังน้ำอัดลมและอินซูลินก็จะเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นเซลล์แล้วก็จะบอกร่างกายเพื่อให้สะสมไขมันทำไมคุณต้องทานอาหารมื้อใหญ่ที่มีแคลอรี่มากขนาดนั้นด้วยล่ะครับหรือว่าคุณกำลังจะไปจำศีลหรือยังไง เพราะนั่นคือสิ่งที่ควรทำตอนจำศีลครับพุงคุณจะใหญ่ขึ้น ไขมันที่คุณเห็นครับเซลล์ไขมันจะสะสมเพิ่มขึ้นและเจ้าพวกนี้จะหลั่งสารพิเศษที่ทำให้เกิดโรคหัวใจเบาหวานและก็โรคอื่นๆนะครับโซเดียมจะทำให้ความดันเพิ่มขึ้นหัวใจจะเต้นแรงเป็น2เท่าของอัตราที่มันจะสามารถรับได้ส่วนในสมองครับจะไม่เหลือโดปามีนหลั่งออกมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะส่งสัญญาณให้หลั่งคอร์ติโซลออกมาแทนคอร์ติโซลคือฮอร์โมนความเครียดเรื้อรังที่จะสั่งให้ร่างกายเก็บกักไขมันเพิ่มขึ้นสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นในสมองผมนะครับผมทานอาหารเสร็จไป30นาทีไม่มีโดปามีนไม่มีเซโรโทนินผมทั้งเฉื่อยชารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองและนั่นก็คือเหตุผลที่คุณกินอาหารขยะและรู้สึกดีในตอนแรก และอีก30นาทีต่อมาคุณถึงได้รู้สึกแย่ไงครับ
อืม ใช่ครับ
คิม หลังจากได้ฟังในวันนี้แล้วเนี่ยคุณอยากที่จะลองเปลี่ยนดูหรือยังครับว่าไงครับลองดูไหม
ค่ะ
ว้าว
อ๋อ
โอ้
ผมจะให้หนังสือคุณกลับบ้านด้วยนะครับ The Lean Belly Prescription ซึ่งเหตุผลที่ผมให้คุณก็เพราะในนี้มีสูตรอาหารที่อร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
โอเคค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคิมที่มาร่วมรายการครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs>
ช่วงหน้าเราจะมาต่อสู้กับหนึ่งในทางแยกเรื่องความงามที่สำคัญที่สุดที่ผู้หญิงต้องเจอและอาจจะทำให้คุณตกอยู่ในความเสี่ยงได้ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นกับช่วงถามคุณหมอและจิลเลียนตอนพิเศษกันก่อนครับ
ฉันชอบม้วนผมค่ะ แต่บางทีเวลารีบฉันก็เผลอไปโดนที่ม้วนค่ะ มีวิธีไหนที่ทำให้ไม่มีแผลเป็นบ้างหรือเปล่าคะ
ได้เวลาถามคุณหมอและจิลเลียนแล้วครับเราจะมาตอบทุกคำถามที่คุณสงสัยแบบไม่มีกั๊กเลยด้วยนะครับเชอรี่จากเบลวูวอชิงตันส่งอีเมลมาถามว่าสวัสดีค่ะจิลเลียนลูกชายวัย8ขวบของฉันอยากจะยกน้ำหนักเหมือนพี่ชายและพ่อของแกเด็กๆควรจะยกน้ำหนักที่อายุเท่าไหร่คะ
โอเคค่ะ ดรเซียกับฉันจะมาตอบเรื่องนี้กันนะคะ
อืม
อย่างแรกก็คือเด็ก
ครับ
8 ขวบนะคะ ไม่ควรยกน้ำหนักเป็นอย่างยิ่ง มันมีความต่างอย่างมากระหว่างการยกน้ำหนักและการสร้างความแข็งแรงในร่างกายนะคะ การสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายก็คือการเล่นกีฬา ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการป้องกันตัวฟุตบอลหรือบาสเกตบอลหรือว่าเทนนิส กิจกรรมเหล่านี้คุณจะเห็นเด็กๆเล่นได้ทั่วไปนะคะ อะไรก็ได้ที่ใช้การเคลื่อนไหวร่างกาย หรืออาจจะเป็นสนามเด็กเล่นที่มีเครื่องเล่นก็ได้ค่ะ มันจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและกระดูก ส่วนการยกน้ำหนักนะคะ ในแง่หนึ่งอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บกับเส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อได้
ใช่ครับ
หรืออาจจะทำให้กระดูกส่วน
ใช่ครับ
growth plate เกิดการแตกร้าวก็ได้ค่ะ
และนั่น เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าในกระดูกท่อนยาวแต่ละท่อนจะมีส่วนที่เรียกว่า growth plate ที่ปลายกระดูกนะครับเป็นกระดูกส่วนเล็กๆเกือบจะคล้ายกระดูกอ่อน มันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆไม่หยุดจนกว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าถ้าคุณไปทำให้มันเสียหายกระดูกคุณก็จะสั้นอยู่แค่นั้นถ้าเป็นที่ยกน้ำหนักขนาดเล็กและแกเห็นพ่อทำอาจจะหนักแค่2 ปอนด์ครับเด็ก8 ขวบสามารถแยกได้แต่ว่าห้ามยกน้ำหนักที่หนักจนกว่าจะโตนะครับ
แล้วการดึงอย่างพวกยางเส้นล่ะคะเป็น
โอ้ค่ะ
ครับยาง
ยางเส้น
ไงบ้าง
เส้นครับ
นั้นดีมากค่ะ
ดึงข้อหรือใช้น้ำหนักตัวอย่างเช่นวิดพื้นนะ
อ๋อค่ะ
วิดพื้น
ครับ
อ่าฮะ
วิดพื้นดีที่สุดครับ
ใช่ครับซิทอัพอะไรแบบนั้นครับ
ต้องอายุเท่าไหร่คะถึงจะดีต่อเด็กในการยกน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยนะคะ ตอนที่ฉันอบรมเขาบอกว่าประมาณวัยรุ่นตอนกลางๆใช่ไหมคะ
มันจะต่างกันนิดหน่อยควรจะเป็นในวัยที่โตเต็มที่หรือเลยวัยรุ่นไปแล้ว เมื่อเริ่มจะหยุดเจริญเติบโตนั่นแหละครับค่อยเริ่มยกน้ำหนักเริ่มสร้างร่างกายเริ่มสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับมันจะเป็นผลดีนะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คำถามต่อไปของเรามาจากคาโรลีนาครับ
ฉันชอบม้วนผมแต่บางทีเวลารีบฉันก็จะเผลอไปโดนที่ม้วนนะคะฉันอยากจะทราบว่ามีวิธีที่ควรปฏิบัติไหมหรือว่าโดนมากแค่ไหนถึงควรจะไปพบแพทย์และมีวิธีจะทำให้ไม่มีแผลเป็นบ้างหรือเปล่าคะ
เราต่างเคยเผลอไปโดนเครื่องหนีบผมที่ร้อนจัดมาแล้วนะครับหรือผู้หญิงอาจจะแตะเครื่องที่หนังหัวนานเกินไปแบบนั้นนะครับมาพูด
อ่าฮะ
อืม
เรื่องระดับการไหม้หน่อยดีกว่าไหม้ระดับแรกไหม้จากแดดนะครับซึ่งมันก็จะแสบร้อนแล้วก็ผิวจะแดง ไหม้ระดับที่2จะเห็นเป็นแผลพองแล้วก็จะไหม้จากหนังกำพร้าลงไปถึงหนังแท้เลยด้วยครับอาจจะทำให้เกิดแผลได้การไหม้ระดับ3คือสิ่งที่แพทย์จะกังวล
โอ้
อ๋อ
มากที่สุดครับ
โอ้
อย่างที่เห็นนะครับ
ครับ ไม่ดีแล้ว
มันจะไม่เป็นแผลพองเพราะมันจะไหม้หนังกำพร้าหนังแท้จนทะลุไปถึงเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังหนังจะไม่เติมเต็มขึ้นมาใหม่ไม่เพียงแค่แผลเป็นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าคุณถูกไหม้เป็นบริเวณกว้างเราจำเป็นต้องมีการปลูกถ่ายผิวหนังแต่แน่นอนว่าที่ม้วนผมไฟฟ้าไปไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับแต่สิ่งที่คุณควรทำที่สุดคือถ้าคุณถูกไหม้แค่ผิวตื้นๆซึ่งมักจะเกิดจากที่ม้วนไฟฟ้านะครับคุณไม่ควรจะทำสิ่งต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คืออย่าประคบด้วยน้ำแข็งโดยตรงเพราะว่าน้ำแข็งอันนี้มันเย็นเกินไปนะครับน้ำเย็นจะดีกว่าครับไม่ใส่น้ำมันด้วยแล้วก็ไม่ใส่เนยแบบที่แม่บ้านในอดีตเคยทำนะครับอย่าทำครับเพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อก็เป็นได้
จริงเหรอคะ
นั่นเป็นเหตุผลที่การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของอาการไฟไหม้ต้องใช้น้ำเย็นไม่ใช่น้ำแข็ง ใช่ครับ
น้ำเย็นใช้เวลาไม่นานนะครับ
โอ้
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 ครับ หนังหัวคุณอาจจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ หรือทุกส่วนที่ไปโดนที่ม้วนไฟฟ้าเข้า และอย่างที่เห็นว่ามันไหม้ ลึกไปถึงผิวเลยด้วยนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ก็เป็นได้นะครับกรณีแบบนี้
มาพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือแผลไฟไหม้เบื้องต้นนะครับต่อไปถ้าโดนไฟไหม้ระดับ2ให้แช่น้ำเย็นแต่ถ้าแผลกินบริเวณกว้างจนไม่สามารถจุ่มลงในน้ำเย็นได้อาจจะใช้แผ่นประคบเย็นก็ได้นะครับจากนั้นให้ทายาปฏิชีวนะแบบเจลหรือแบบขี้ผึ้งก็ได้นะครับแต่ถ้าปวดแสบปวดร้อนมากให้กินยาแก้อักเสบแบบไม่ใช่สเตียรอยด์อย่างไอบูโปรเฟนและท้ายสุดให้ใช้ผ้าพันหลวมๆเพื่อกันการติดเชื้อโดยเฉพาะในแผลที่ผุพองต้องทิ้งแผลพองไว้อย่าเจาะหรือแกะนะครับอย่าทำแบบนั้นเป็นอันขาดปล่อยให้มันแตกไปเองนะครับ
และจากนั้นครับแม้ว่าจะถูกไหม้แค่เพียงผิวเผินก็ตามคุณจะเห็นได้ว่าหลังจาก 2-4 วันแล้วรอยแดงจะค่อยๆขยายตัวออกเวลาแตกก็จะรู้สึกอุ่นด้วยนะครับและถ้าคุณเห็นว่าหนองมันแตกเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือสัญญาณของความเป็นไปได้ในการติดเชื้อดังนั้นครับคุณต้องดูแลให้ดีจะต้องทายาปฏิชีวนะอย่างสม่ำเสมอแผลไฟไหม้ส่วนใหญ่โดยเฉพาะที่ไหม้แค่ผิวๆดูแลให้ดีไม่นานก็หายครับ
ครับและคำถามในเรื่องของแผลเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรทำคือหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับอย่าโดนแสงแดดโดยตรงสักหลายๆอาทิตย์หรืออาจจะเป็นเดือนได้ยิ่งดีเพราะนั่นจะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้แผลคล้ำขึ้น และต้องทายาอย่างว่านหางจระเข้และวิตามินอีเพื่อช่วยให้เนื้อสมานเร็วขึ้นจะไม่ทำให้เกิดเป็นแผลเป็นได้
ขอบคุณสำหรับทุกคำถามครับ ถ้ามีคำถามเข้าไปฝากไว้ได้ที่ thedoctorstv.com นะครับ ในช่วงต่อไปการทดลองใหม่ที่จะช่วยให้คุณคาดการณ์อนาคตของสุขภาพคุณได้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นไปพบกับชายที่บอกว่าเขาเป็นพ่อของเด็กถึง 12,000 คน และตอนนี้เขาอยากจะพบลูกทุกคนเลยด้วยครับ
<laughs>
ข้อเท็จจริงที่ว่าชายคนหนึ่งเป็นพ่อของเด็กถึง 12,000 คนนี่มันเยอะนะ
ผมคิดว่าผมพร้อมนะถ้ามีคนติดต่อมาผมคิดอยู่นานเหมือนกันนะครับเรื่องนี้นะ